สวัสดีนักศึกษารัฐศาสตร์ทุกๆท่านครับ นักศึกษาครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเรียนรู้นะครับ แล้วก็เป็นวันสอบเลยด้วย นะฮะ สิ่งที่เป็นห่วงนักศึกษาทุกคนในวันนี้เนี่ยนะฮะเพราะว่าที่ผ่านมาบางคนมามั่งไม่มาบ้าง นะครับ เกรงว่า ความรู้ที่ได้รับไปตรงนี้ อาจจะตอบคำถามในวันนี้ได้ไม่สมบูรณ์พอ นี่คือสิ่งที่เป็นห่วงนะครับอีกอย่างหนึ่งก่อนหน้านี้เราเรียน ในห้องเป็นปกตินะครับแต่หลังจากนั้นมันมีในเรื่องของ โรคร้ายเข้ามามันมีในเรื่องของโควิด เข้ามานะครับเราถึงต้องหยุดแล้วก็เรียนในรูปแบบของการออนไลน์แทนนะครับ ในรูปแบบของการออนไลน์ผมก็ได้พูดคุยได้พบปะ กับนักศึกษานะครับ เป็นสื่อทางอิเล็กทรอนิกส์ทางนี้นะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่านักศึกษาฟังหรือเปล่า นะครับบางคนบางท่านอาจจะเปิดทิ้งไว้แล้วก็เดินหายไป ก็ได้ แต่บางคนที่ตั้งใจฟัง ก็จะได้รับความรู้ตรงนั้นนะครับความรู้ในวันนั้นมันก็คือคำตอบในวันนี้เลยนะฮะ นี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับ อยากจะให้ทุกคนได้ A นะฮะอยากจะให้ทุกคน ได้ดีกันทั้งนั้น นะครับเน้นย้ำนะครับสำหรับวันนี้ก่อนที่เราจะสอบนะครับทำภารกิจของตัวเองให้เรียบร้อยโดยเฉพาะในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องสื่อสาร นะครับ เตรียมให้พร้อมนะครับอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของ พันธสัญญาในเรื่องของ กับเจ้าหน้าที่มหาลัยนะฮะ เรามีอะไรไว้บ้างที่จะต้องพูดคุยที่จะต้องตกลงกันนะฮะตกลงกันให้เรียบร้อยเคลียร์กันให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับแล้วก็ มาเจอผมเดี๋ยวผมจะเปิด standby ไว้ช่วงประมาณสัก9 โมงกว่าๆนะฮะ โอเค ช่วงหลังนี้ผมขอ เสริมนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่มามั่งไม่มามั่ง บางคนผมใช้คำว่ากระปริบกระปรอย นะครับ ไม่ค่อยเต็ม ไม่ค่อยได้มาเต็มสมบูรณ์ นะฮะมามั่งไม่มามั่ง นะครับ ขอเสริมนิดนึงนะครับคำพูดในวันนี้ เอาเป็นว่าผมยิงคำถามตรงๆไปก็แล้วกัน นะฮะ ในเรื่องของวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ ถ้าถามตรงๆเลยว่าความสัมพันธ์ มันมีความหมายว่าอย่างไร ความสัมพันธ์มันมีความหมายว่าอย่างไร ถ้าเกิดว่าเป็นความสัมพันธ์ของ ฉันกับเธอหนุ่มกับสาว มันมีความสัมพันธ์กันอีกเรื่องหนึ่งกันอีกรูปแบบหนึ่ง นะฮะ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ประเทศกับประเทศ นะครับ สร้างสัมพันธ์ต่อกัน มันมีอะไรกัน มันมีในเรื่องของความละเอียดอ่อนมันมีในเรื่องของความหนักเบามันมีในเรื่องของ ความยืดยาวยาวนานมีเรื่องของความลึกซึ้ง อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจอคำถามในลักษณะนี้นักศึกษาต้องตอบให้มันตรงประเด็น โดยเฉพาะคำถามนะครับโจทย์คำถามของผมเนี่ยผมต้องการคำตอบที่เป็นในรูปแบบของการ ในเชิงวิเคราะห์สังเคราะห์ อะไรประมาณนั้น นะครับไม่ใช่การลอกเขียนออกแบบมาไม่ใช่ นะครับให้มันออกมาจาก skill ทักษะ ในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องที่เรามีอยู่นะครับมุมมองของเรา นะฮะทัศนะของเราเราคิดยังไงเรามองยังไง นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากได้นะฮะตอบได้ครับทุกคนไม่มีใครตอบผิดหรอกถ้าในลักษณะนี้ นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของ สงคราม นะครับ ก็ จะพูดอยู่ในห้องพูดตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ในห้องนะครับ ในเรื่องของสงครามที่เป็นสงครามเย็นนะฮะเรียกว่าสงครามเย็นสมัยสงคราม สหรัฐอเมริกา กับสหภาพโซเวียต นะครับสงครามนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร นะฮะแล้วก็มันยุติลง ได้อย่างไร นะครับ มีอะไรเป็นตัวประกอบ นะฮะ ด้านหนึ่งใช้ในรูปแบบการปกครองในลักษณะไหนอีกด้านหนึ่งใช้รูปแบบการปกครองในลักษณะไหนต่างคนต่างต้องการอะไรทำไมมันถึงได้เกิดสงครามขึ้นมาและทำไมถึงได้เรียกเป็นสงครามเย็น นะฮะ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นคำตอบที่นักศึกษาที่จะ ต้องพูดต้องตอบให้มันตรงประเด็นนิดหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะให้มันออกมาจาก ทักษะของตัวเอง นะครับ เอากันอย่างนั้นนะฮะ มันไม่ได้ยากเลยฮะคำตอบผมคือผมต้องการให้พวกเราเขียนจากความ คิดของตัวเองนะฮะตัวเองคิดยังไง มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับออกแนวของการวิเคราะห์สังเคราะห์ซะส่วนใหญ่นะครับจะเป็นในลักษณะนั้น นะฮะ อีกสักข้อหนึ่งก็คือ ในเรื่องของการ สู้รบ ในบ้านเราไม่ใช่บ้านเราประทานโทษข้างบ้านเรา พม่าณขณะนี้ นะครับ สู้รบกันอย่างไรสู้รบกันเมื่อไหร่แล้วแล้วสู้กัน ยังไงใครต่อใครมันเกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมถึงจะต้องสู้ทำไมถึงจะต้องรบกัน รบกันเพื่ออะไร มีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าทำไมผู้นำ จะต้องวิ่งเข้าออกในประเทศไทยมันเกี่ยวข้องกับไทย ได้ด้วยหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ นะครับถ้านักศึกษาดู คลิป นะฮะที่ผมส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มของเรานะครับมันก็จะมีในเรื่องที่ผมพูดเรื่องนี้ขึ้นมานะฮะ เนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับนักศึกษา ก็ลองคิดดูว่ามันมีอะไรเกี่ยวข้องอยู่ด้วย นะครับคือทุกอย่างทุกสิ่งที่ผมพูดไป นะฮะ มันไม่ใช่ว่านักศึกษาจะมาอิงในเรื่องของ เอกสารประกอบการสอนอย่างเดียว นะครับบอกแล้วในสมัยนี้นะฮะความรู้นี่มันกว้าง นะฮะมันอาจจะอยู่รอบตัวก็ได้นะครับมันอาจจะอยู่ที่คำพูดที่ผมพูดไปผมเล่าเรื่องอะไรก็ได้เรื่องที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ ก็เป็นไปได้นะครับแต่ทั้งหมดทั้งสิ้น ผมจะรวมไว้ทั้งหมดไว้ในวันสุดท้าย นะฮะแต่ก็ได้บอกเกริ่นนักศึกษาว่า ระวังนะมันอาจจะเป็นข้อสอบ นะครับอาจจะพูดอยู่อย่างนั้นอยู่บ่อยๆนะฮะนักศึกษาที่เข้ามาเนี่ยก็จะรู้นะครับนักศึกษาที่มาทุกวันนะฮะทุกอาทิตย์เนี่ยก็จะรู้ว่าผมคิดยังไง นะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องทำความเข้าใจกับเรื่องของ ยุทธศาสตร์ นะครับตัวอย่างเช่นในเรื่องของ ยุทธศาสตร์การบริหารประเทศ นะฮะ ยุทธศาสตร์ของชาตินั่นเองนะครับอย่างเช่นยุทธศาสตร์ของคุณลุงตู่ นะครับต้องขออภัยท่าน นะครับที่ต้องเอ่ยนาม นโยบายของท่านนายกนะฮะของไทยเราเนี่ย มีนโยบายว่าอย่างไร นะครับยุทธศาสตร์ นะครับเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ ในนั้นมันจะมีคำว่ายุทธศาสตร์ นะครับ หรือจะพูดกันยาวๆก็คือ ที่ผมบอกว่าเป็น ตัวย่อปยป.อะฮะปยป.ก็คือการปฏิรูปยุทธศาสตร์เพื่อการปรองดอง แต่คำพูดที่ผมหยิบยกขึ้นมามันคือยุทธศาสตร์นะฮะ แปลคำว่ายุทธศาสตร์นิดหนึ่งยุทธศาสตร์เนี่ยมันจะใช้กับ ระบบการบริหารการศึกษาระบบการทำงาน อะไรประมาณนั้นจะอยู่กับหน่วยงานภาค รัฐก็ได้หรือภาคเอกชนก็ได้ ในเรื่องของยุทธศาสตร์ นะครับ ยุทธศาสตร์การเรียนรู้ ยุทธศาสตร์การทำงาน มันจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ อีกเรื่องหนึ่งอีกข้อหนึ่งมันอาจจะอยู่ ในคำถามเดียวกัน ก็คือในเรื่องของกลยุทธ์ นะฮะ กลยุทธ์ นักศึกษาอย่าสับสนนะฮะระหว่างยุทธศาสตร์กับกลยุทธ์นะฮะบางที มันอาจจะอยู่ในประโยคเดียวกันนะครับอ่านแล้วมันเจอคำว่ายุทธศาสตร์ และก็อ่านไปอ่านมาแล้วมันเป็นคำว่ากลยุทธ์มันก็อาจจะเป็นในเรื่องของคำถามนะครับแต่นักศึกษาก็คือต้องแยกในส่วนของ ยุทธศาสตร์กับกลยุทธ์นะครับ อธิบายนิดนึงในเรื่องของกลยุทธ์ในที่นี้นะฮะ กลยุทธ์เนี่ยเราจะใช้ในเฉพาะเรื่องเฉพาะการและเฉพาะหน่วยงาน เท่านั้นจะไม่ใช้ในระบบการศึกษา นะครับ กลยุทธ์จะใช้ในระบบ การสู้รบการทหาร จะใช้กับตำรวจจะใช้กับหน่วยงาน เป็นกลยุทธ์การสู้รบกลยุทธ์การวางแผน นะฮะอันนั้นความหมายของคำว่า กลยุทธ์นะครับถ้าเจอ สองคำนี้อยู่ด้วยกันต้องแยกให้ถูกนะครับแต่สุดท้ายก็คือมันก็มีในเรื่องของการถาม ในส่วนตรงนั้นแหละนะครับแต่ถ้านักศึกษาเข้าใจนะฮะเข้าใจคำว่าเข้าใจโจทย์คำถาม มันก็จะไม่มีอะไรจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับด้วยความ เป็นห่วงนะฮะด้วยความที่ อยากจะให้นักศึกษาได้ดีนะครับนักศึกษา มีความเข้าใจ นะครับในเรื่องของวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ให้มากกว่านี้ นะครับผมพยายามพูดพยายาม ให้ความรู้กับพวกเราทุกทางแหละฮะอะไรที่เราสื่อสารกันได้นะครับ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้เตรียมเครื่องมือให้เรียบร้อยนะครับผมอยากจะให้ทุกคนใช้ในเรื่องของ คอมพิวเตอร์ใช้ในเรื่องของ โน้ตบุ๊กส่วนใหญ่นะฮะถ้าเป็นอย่างนี้ มันก็จะดีนะครับแล้วก็พยายามหาสัญญาณให้มันดีนะครับอย่าอยู่ในที่ที่มันอับสัญญาณนะฮะ9 โมงกว่าๆ 9:30 เนี่ยผมจะเปิด standby ไว้นะครับวันนี้ผมจะใช้ห้อง Google Meet นะครับเดี๋ยวผมจะส่งรหัสเข้าไป ใน LINE นะฮะแล้วก็เปิด รหัสนั้นนะครับมันเป็นคีย์กุญแจไม่ต้องป้อนอะไรแล้วนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะฮะพอผมเห็นเรากดไปเนี่ยผมก็จะกดรับพวกเราก็จะเข้ามาในห้องทันทีนะฮะผมจะเช็ครายชื่อเป็นรายคน นะครับวันนี้พิเศษนิดนึง นะครับ เช็ครายชื่อเป็นรายคนนะฮะ อีกห้องหนึ่งที่นักศึกษาจะต้องใช้นะครับเป็นห้อง Google Classroom นะฮะ Google Classroom เดี๋ยวผมจะให้รหัสไปนะครับแต่ก่อนหน้านั้นนะครับเราจะต้องมา พูดคุยทำข้อตกลงนะครับในเรื่องของการเช็คข้อมูลการเช็ค สถานภาพของตัวเอง ให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับเข้ามาในห้อง Google Meet ก่อน เป็นการเบื้องต้นนะครับ โอเคนะครับ ผมแจ้งเพียงเท่านี้นะครับพบปะกับพวกเราก่อนที่จะสอบนิดหนึ่งทำความเข้าใจ นะฮะ ย้ำว่าข้อสอบเนี่ยผมต้องการเป็น paper นะฮะเป็นกระดาษนะครับทำแล้วก็รวบรวมส่งมานะครับนี่คือวิธีการที่ผมใช้นะฮะผมจะใช้วิธีการนี้นะครับ รวบรวมมาส่งกับหัวหน้า นะครับประธานห้อง ก็จะจัดส่งมาให้ผม ทีเดียวนะฮะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ทุกท่านเข้าใจตามนี้นะครับ ผมขอพูดเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันประมาณสัก 9 โมงกว่าๆ 9:30 นะครับวันนี้ เจอเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีทุกท่านครับ